สำหรับผลประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับจาก ซี เอฟ ซี ตัวนี้นะครับ คืออะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เรายกตัวอย่างว่ากรณีที่ซื้อทุนประกัน หนึ่งแสนนะครับ ทุนประกัน หนึ่งแสนนะครับ นี่คือตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ปกติเนี่ยเวลาเรานำเสนอก็ต้องบอกก่อนนะครับ มันควรสตาร์ทที่ หนึ่งล้านนะครับ แต่เบี้ยประกันถูก เดี๋ยวไปดูตอนท้ายเบี้ยประกันถูกนะครับ เริ่มที่ หนึ่งล้านได้เลยนะครับ เอาละครับ สมมุติ หนึ่งแสนนะครับ สมมุติ หนึ่งแสนนะครับ ได้อะไรบ้าง ทั้งหมดเนี่ยได้สองเรื่องนะครับ เรื่องแรกเนี่ยเรื่องของการชดเชยคือข้อหนึ่งเนาะ เรื่องการชดเชย ข้อสองคือเรื่องกรณีเสียชีวิต หลักๆมีแค่สองเรื่องนะครับ จะชดเชย ต้องถามว่าทำไมเราต้องชดเชยครับ เนื่องจากว่าถ้าคนที่เป็นเนี่ยหรือหรือบุคคลในครอบครัวที่เป็นเนี่ยนะครับ ทันทีที่เกิดเป็นขึ้นมาเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายในการรักษาเยอะนะครับ ขั้นตอนต่างๆ เห็นไหมฮะ ตามที่เราดูกันไปตอนต้นนะครับ รวมไปถึงเกิดเป็นผู้ที่ หารายได้หลักของครอบครัวก็อาจจะสูญเสียค่าความสามารถเวลาในการออกไปหาเงินอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มรู้กันเยอะแล้วนะครับ ว่าโรคร้ายแรงเนี่ยมันไม่ได้ต้องใช้แค่ค่ารักษาแล้วนะครับ มันเอาไม่อยู่นะครับ ค่ารักษา มันจำเป็นต้องมีค่าชดเชย เพื่อมาเยียวยาค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วยนะครับ เอาละครับ มาดูกันเลย ข้อที่หนึ่งนะครับ ผลประโยชน์ค่าชดเชยรายวันเนื่องจากโรคมะเร็งนะครับ จะมีการจ่ายดังต่อไปนี้ เมื่อกี้เราคุยคร่าวๆไปแล้วนะครับ หนึ่งเข้ารักษาจำได้ใช่ไหมฮะ เข้ารับการรักษาจะให้นะครับ ชดเชยให้นะครับ ถ้าเกิดเข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยในนอนในโรงพยาบาลเนาะ เนื่องจากโรคมะเร็งจะให้วันละ สองพัน บาท ต่อทุนประกัน หนึ่งแสนนะครับ ถ้าเราทำทุนไว้แสนหนึ่งก็จะชดเชยให้ สองพัน บาทต่อวันนะครับ ถ้าทำทุนไว้ หนึ่งล้าน ได้เท่าไหร่ครับ ได้ สองหมื่น บาทต่อวันนะครับ ถ้าทำทุน หนึ่งล้านนะ ก็ สองหมื่น บาทต่อวัน เห็นไหมฮะ พอจะเห็นน้ำเห็นเนื้อหน่อยเนาะ ต่อมาชดเชยเนื่องจากเข้ารับการบำบัด อ่ะ พวกเรายังจำได้อยู่เนาะ เข้ารับการบำบัดนะครับ เข้ารับการบำบัดโดยอะไรครับ เคมีบำบัดต่างๆ เอ่อ ฮอร์โมนบำบัด ยามุ่งเป้า พวกนั้นนะครับ กรณีเข้ารับการบำบัดเนี่ยจะได้ ห้าร้อย บาทต่อวันนะครับ ต่อทุน หนึ่งแสนนะครับ แต่ถ้าเรามีทุน หนึ่งล้าน เราจะได้วันละ ห้าพัน บาทนะครับ นี่คือเข้าไปบำบัดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูดีเทล ผมมีตัวอย่างให้ด้วยครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างให้ด้วยนะครับ อันที่สามครับ เข้ารับการตรวจ อ่ะ หนึ่งรักษา สองบำบัด สามตรวจด้วย เอ็ม อาร์ ไอ ซี ที เพท สแกน นะครับ พวกนี้เนาะ จะให้ ห้าร้อย บาทต่อทุน หนึ่งแสน เหมือนกันเห็นไหมครับ ต่อ หนึ่งวันนะครับ ซึ่งถ้าเรามีทุน หนึ่งล้านก็จะได้ ห้าพัน บาทต่อครั้งนะครับ ตัวนี้เรานับเป็นครั้งเนาะ ปีนึงให้ไม่เกิน สอง ครั้ง เราจะไม่ เอ็ม อาร์ ไอ กันบ่อยๆ ทุกวันทุกเดือนอย่างนี้นะครับ มันมีผลนะครับ ซึ่งเราจะให้สูงสุด สอง ครั้งนะครับ นี่ก็พอแล้ว ทั้งหมดนี่รวมกันไม่เกิน หนึ่งพัน วันครับ เอากันเต็มๆเลยฮะผลประโยชน์เดิมๆเนี่ยส่วนใหญ่จะประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย วันนะครับแต่เราก็พบว่าโรคมะเร็งเนี่ยจากอัตราการเคลมเยอะๆในบริษัทประกันเนี่ยเราเป็นผู้นำการเคลมครับเพราะลูกค้าเราเยอะครับเราก็พบว่าห้าร้อยวันเอาไม่อยู่ฮะคือถ้าไม่ถึงห้าร้อยวันก็มีอาจจะมีโอกาสจากไปก่อนหรือหายไปก่อนนะครับแต่ถ้าเกินห้าร้อยวันเนี่ยมันก็มีเคสอย่างนี้เยอะนะครับตอนนี้เราขยายไปถึง หนึ่งพัน วันนี่คือสัญญาเพิ่มเติมฉบับเดียวที่มีอยู่ตอนนี้นะครับในประเทศไทยนะครับที่คุ้มครองยาวไปถึง หนึ่งพัน วันเลยนะฮะแล้วก็ข้อที่สองอย่างที่บอกครับก็กรณีเสียชีวิตซื้อทุนไว้แสนนึงก็ได้หนึ่งแสนเกิดเสียชีวิตตอนทุนหนึ่งล้านก็ได้หนึ่งล้านบาทนะครับนี่คือเงื่อนไขผลประโยชน์ต่างๆที่จ่ายให้ใน ซี เอฟ ซี Care for Cancer ครับ